This is PostToday Podcast.
The Expert วิเคราะห์เจาะโลกกับกรกิจดิษฐาน สวัสดีครับ The Expert กับผมกรกิจดิษฐาน สัปดาห์นี้เราจะมาคุยกันเรื่องเพื่อนบ้านอีกครั้งครับ ก็คือเมียนมา ตอนนี้ผ่านมาสองสัปดาห์แล้ว แล้วก็การชุมนุมประท้วงก็เริ่มที่จะกระจายแล้วก็ มีความ คึกคักแล้วก็ มีความหลากหลายมากขึ้นในในลักษณะการชุมนุมนะครับ เราจะเห็นว่าลักษณะมันก็คล้ายๆคล้ายๆกับการชุมนุมในบ้านเรานะครับ คนหนุ่มสาวก็ออกมาเยอะนะครับ มีการแต่งเนื้อแต่งตัว มีการชูแผ่นป้าย แล้วก็เขียนข้อความอะไรที่มันดูครีเอทีฟมากขึ้นนะครับ เบื้องต้นเนี่ย รัฐบาลทหาร เรียกรัฐบาลทหารเลยก็ได้ ยังไม่ได้ลงมืออะไรมากนะครับ ก็ตอนนี้นะครับในช่วง สองสาม วันนี้ก็จะมีข่าวว่าตำรวจ เริ่มลงไปจับ ระดับนำมากขึ้นก็คือพวกที่เป็นแกนนำประท้วง เรียกว่าแกนนำก็ได้ เพราะว่า เป็นนักประท้วงมืออาชีพตั้งแต่ การขับไล่ รัฐบาลเมื่อปี หนึ่งเก้าแปดแปด นะครับ ซึ่งเราจะคุยกันวันนี้แหละครับว่า ในอนาคตมันจะเป็นยังไง โดยการหันไปมองกับ ในอดีตที่ผ่านมาของเมียนมานะครับ เบื้องต้นก็คือ ขอเสริมนิดก็คือยังไม่มีการลงไม้ลงมืออย่างรุนแรงเท่าไหร่นะ มีบางกรณียังถือว่าน้อยนะครับ ถ้าเทียบกับอดีตที่ผ่านมา แล้วก็ทหารก็ยังไม่ถูกเข็นออกมา ยังเป็นตำรวจเสียเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็มีรายงานนะครับ จากสื่อเมียนมาก็มีตำรวจในบางพื้นที่ก็ออกมา ร่วมขบวนกับผู้ชุมนุมด้วย ออกมาจับไม้จับมือชูแผ่นป้าย แล้วก็แสดงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับ เรื่องนี้นะครับไม่ใช่เรื่องใหม่ นะครับ ตำรวจทหารเข้าข้างผู้ชุมนุมไม่ใช่เรื่องใหม่ในเมียนมา คนกลุ่มหลากหลายกลุ่มสาขาอาชีพออกมาชุมนุมก็ไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับ เป็นเรื่องที่เคยเกิดขึ้นมาแล้ว อย่างที่เกินไปก็คือเราจะพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อปี หนึ่งเก้าแปดแปด เหตุการณ์วันที่ แปด เดือน แปด ปี หนึ่งเก้าแปดแปด นะครับ ซึ่งเป็นเหตุการณ์นองเลือดที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองของเมียนมานะครับ แล้วมัน จะช่วยให้เราเข้าใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้มันจะลงเอยอย่างไร ด้วยการมองไปที่อดีตนะครับ เรามองไปที่สถานการณ์แวดล้อมเนี่ยนะครับ บางทีเนี่ยเรา คาดเดาอะไรลำบาก เพราะว่า ทุกฝ่ายเนี่ยก็มีแง่มุมของตัวเอง บางครั้งก็มองว่าแง่มุมนี้อาจจะถูกต้อง บางบางครั้งก็มองว่าแง่มุมนี้อาจก็จะอาจจะไม่ถูกต้องก็ได้นะครับ เรามามองอดีตก็แล้วกัน มองจากอดีตแล้วก็ เทียบปัจจุบันแล้วก็มองว่าอนาคตเนี่ยมันจะเดินไปทางไหนทำไมต้องเป็นหนึ่งเก้าแปดแปดนะครับไม่เหมือนกันเหรอนะครับผมบอกเลยว่ามันเหมือนกันนะครับ ที่จะหยิบยกมาพูดเนี่ยก็หยิบยกส่วนที่มันเหมือนกันนะครับ ให้ผู้ฟังลองพิจารณาแล้วก็เปรียบเทียบดูตอนท้ายๆผมจะนั่งวิเคราะห์ให้ฟังว่ามันควรจะเป็นอย่างไรในอนาคตนะครับปีหนึ่งเก้าแปดแปด ทศวรรษที่แปดสิบใครๆก็รู้ดีว่ามันยังไม่มีการติดต่อสื่อสารกันอย่างสะดวกสบายเหมือนยุคนี้นะครับทุกวันนี้เนี่ยเรียกกันมาชุมนุมก็ง่ายนิดเดียวนะครับโพสต์ Facebook ก็ออกมากันได้นะครับถามว่ารัฐบาลเมียนมารัฐบาลทหารเมียนมา ตัดเน็ตคนจะออกมาไหมนะฮะก็ออกมาอยู่ดีแหละครับเมื่อปีหนึ่งเก้าแปดแปดเขาก็ออกมากันอย่างนี้มีเน็ตไม่มีเน็ตก็ออกมานะครับเพราะว่าพลังการเคลื่อนไหวตอนนี้นะครับมันมีพลังที่ เหมือนปีแปดแปดก็คือมันลามไปทุกชนชั้นทุกทุกชั้นชนทุกวัย ทุกอาชีพนะครับแม้แต่พระสงฆ์องค์เจ้าก็ออกมาเหมือนกันเลยเป็นการ เป็นพลังที่มันต่างจากเมืองไทยคือว่าพลังในเมืองไทยเนี่ยค่อนข้างจะไปไปโฟกัสกับกลุ่มคนหนุ่มสาวแล้วก็คนกลุ่มอื่นๆก็ไม่ค่อยออกมานะครับแต่ในเมียนมาเนี่ยออกมาทุกทุกกลุ่มเลย ซึ่ง นะครับเดี๋ยวจะเล่าต่อไปว่ามันเหมือนยังไงในอดีต เริ่มที่ปีหนึ่งเก้าแปดแปดนะครับเมียนมาตอนนั้นเนี่ยผมไม่เท้าความลึกก็แล้วกันมันเป็นการปกครองแบบทหารนั่นแหละก็คือนายพลเนวินก็เป็นผู้นำประเทศมาหลายสิบปีเลยนะครับตั้งแต่รัฐประหารปีหนึ่งปีทศวรรษที่หกสิบนะครับทศวรรษที่หกสิบก็ครองอำนาจยาวนานแล้วก็ทำให้เมียนมาเป็นประเทศที่ยากจนเป็นประเทศที่ถูกปิดนะครับทุกอย่างก็อยู่กันอย่างอึดอัดแล้วก็ยากจนจนกระทั่งมันระเบิดขึ้นมาในปีแปดแปดนะครับต้นปีแปดแปดตั้งแต่เดือนมีนาคมจนกระทั่งมันเกิดการชุมนุมประท้วงเรื่อยมา มาถึงจุดพีคเมื่อต้นเดือนสิงหาคมนะครับ นักศึกษา เป็นกลุ่มคนที่นำการประท้วงก่อนแล้วก็เรียกร้องนะครับตอนต้นเดือนสิงหาคมแปดแปดเนี่ยมันถึงจุดพีคเนี่ยนักศึกษาก็รู้สึกฮึกเหิมก็เรียกร้องให้ปัญญาชนกลุ่มอื่นๆออกมาอย่างเช่นกลุ่มทนายความแล้วก็พระสงฆ์องค์เจ้าซึ่งเป็นชนชั้นที่ชี้นำสังคมเมียนมานะครับพระสงฆ์นี่ให้ออกมาช่วยนะครับ ผลักดันการชุมนุมหน่อยปรากฏว่าก็นอกจากจะมีพระสงฆ์แล้วก็ระดับ ผู้มีความรู้ออกมาแล้วก็มีประชาชนทุกชนชั้นนะครับภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า all walks of life ก็คือไม่ว่าคุณจะเดินไปทางไหนประกอบอาชีพอะไรวัยอะไรก็ออกมากันหมดเลยนะครับ แม้แต่ข้าราชการนะครับแม้แต่ทหารอากาศ ทหารเรือนะครับเจ้าหน้าที่ศุลกากรครู บุคลากรทางการแพทย์นะมันเหมือนตอนนี้เลยนะครับทหารอากาศกับทหารเรือนะครับมันเหมือนกันทุกประเทศเลยก็คือว่าไม่ค่อยมีบทบาทอะไรในการทำรัฐประหารเท่าไหร่นะครับคล้ายๆกับบางประเทศเพื่อนบ้านเมียนมาเนี่ยแหละ ดังนั้นเวลาที่มันมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับ การลุกฮือประชาชนเนี่ยทหารนะฮะทัพทัพฟ้าทัพเรือก็จะออกมา ร่วมกับประชาชนด้วยนะครับ นะฮะเป็นข้อสังเกตอันนี้ก็เราก็จะเห็นว่าปีแปดแปดเนี่ยนะมันจะเหมือนตอนนี้ละ ข้าราชการก็ออกมานะครับแพทย์พยาบาลก็ออกมาพระสงฆ์ก็ออกมา ตอนตอนนี้นะครับยังไม่เหมือนปีแปดแปดคือทหารยังไม่ออกมานะครับซึ่งมันอาจจะสะท้อนอะไรบางอย่างนะครับถ้ายังไม่ออกมาสะท้อนว่า กองทัพเมียนมาเนี่ยอาจจะมี เอกภาพมากกว่าปีแปดแปดนะครับซึ่งมันเป็นสัญญาณที่อันตรายพอสมควรเลยสำหรับกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย การชุมนุมมันก็เกิดขึ้นลุกลามไปทั่วประเทศนะครับเกิดเป็น มีจุดชุมนุมกันตามสนามกีฬาแล้วก็โรงพยาบาลเหมือนตอนนี้เลยครับแพทย์ก็จะเป็นแกนนำโรงพยาบาลก็จะเป็นศูนย์กลางในการชุมนุมแสดงพลังเหมือนตอนนี้เลย นะครับวันที่สาม สิงหาคมนะฮะ รัฐบาลเริ่มขยับด้วยการประกาศภาวะฉุกเฉินนะครับแล้วก็ห้ามชุมนุมเกินกว่าห้าคน นะครับมันก็เป็นการประกาศเหมือนตอนนี้แหละคือประกาศไปก็ไม่มีใครเชื่อ ทุกคนก็ออกมาชุมนุม นะตอนนี้ก็เป็นหมื่นแล้วตอนนั้นก็เป็นหลักหมื่นเหมือนกันนะครับ การชุมนุมก็ ดำเนินต่อไปนะครับยังไม่มีความรุนแรงอะไรเกิดขึ้นมากนะครับจนกระทั่งวันที่ ราวๆวันที่แปดนะครับวันที่แปดเป็นไฮไลท์ มีการนัดหยุดงานประท้วงนะครับ ทั่วประเทศ กลุ่มคนทุกชนชั้นทุกสาขายิ่งออกหลั่งไหลกันมาไม่ใช่ครับเฉพาะแค่พระสงฆ์นะครับมีทั้งชาวมุสลิมนะครับมีชนกลุ่มน้อย มีนักศึกษานักเรียนคนทำงานคนเฒ่าคนแก่คนเด็ก คนวัยรุ่นออกมากันหมดเลยนะครับเหมือนตอนนี้เลยครับเหมือนถ้าใครติดตามสื่อเมียนมาก็จะเห็นว่า ผู้เฒ่าผู้แก่ก็ออกมาประท้วงด้วยเด็กๆก็ออกมาประท้วงด้วยนะครับมันไม่ใช่งานของวัยใดวัยหนึ่งนะครับ มันเป็นภาพที่ทำให้หวนนึกถึงเมื่อเมื่อปีแปดแปดพอสมควรหนึ่งนะครับ การชุมนุมก็ดำเนินต่อไปรัฐบาล ก็เข็นเอาทหารออกมานะครับผู้ชุมนุมประท้วงก็พยายามที่จะเกลี้ยกล่อมให้ทหาร เข้าข้างประชาชนบางคนเนี่ยถึงกับจูบไปที่ท็อปบูธของทหารนะครับแล้วก็ มีการไปล้อมทหารนะครับป้องกันที่ไม่ให้ฝูงชนที่โกรธแค้นทหารซึ่งมันเคยเกิดเรื่องมาก่อนหน้านั้นไปทำร้ายประชาชนอะไรทำนองนี้ก็คือประชาชนก็มาล้อมทหาร ไม่ใช่ล้อมลุมตีก็ล้อมให้ทหารโดน ฝูงฝูงชนอื่นๆที่โกรธแค้นทหารมาลุมทำร้ายก็คือบรรยากาศช่วงนี้ ประชาชนชาวเมียนมาพยายามที่จะชี้ให้ทหารนะฮะ ทหารระดับ พลทหารที่ออกมาปฏิบัติการให้เห็นว่าเราเป็นประชาชนเหมือนกันก็คือแสดงความรักความอาทรแล้วก็ห่วงหาอะไรอะไรนะครับ ปรากฏว่านะครับปรากฏว่า รัฐบาล รู้สึกตกใจ กับ ขบวนชุมนุมประท้วงที่มันออกมากันเยอะมากนะครับ แล้วก็ เกินเกินกว่าเขาเรียกว่าเซอร์ไพรส์เลยเลยทีเดียวแล้วก็ เริ่มที่จะมีปฏิกิริยาตอบรับนะครับรัฐบาลก็บอกว่าเอออะไรที่ประชาชนเรียกร้องเนี่ยถ้าทำได้ก็จะทำนะครับ แต่ ขนาดที่พูดว่าในขณะที่พูดว่าจะพร้อมที่จะทำตามข้อเรียกร้องนะครับ รัฐบาลนะครับก็เข็นทหารออกมาเพิ่มนะครับถึงกับเรียกเรียกทหาร ที่อยู่ตามหัวเมืองซึ่งไปรบกับชนกลุ่มน้อยเนี่ยเรียกกลับเข้ามาในเมืองใหญ่ๆนะครับเพื่อที่จะเตรียมการนะครับ หลังจากนั้นนะครับ มันก็เกิดเหตุ อย่างที่เราทราบกันดีอยู่ทหารก็เปิดฉากยิงไปที่ผู้ชุมนุมนะครับ นายกนายพลเนวินก็บอกว่า เป็นเขาเรียกว่าเป็นอมตะวาจาเลยก็บอกว่าปืนเนี่ย ไม่ได้มีไว้ยิงขึ้นฟ้านะฮะ ก็หมายความว่า มีปืนอยู่ในมือเนี่ยก็ให้ยิงไปที่ฝูงชนมันก็คือคำสั่งยิงนั่นแหละนะครับปรากฏว่าก็เกิดการ ปราบ ผู้ชุมนุมกันครั้งใหญ่วันที่แปดนั่นแหละส่วนผู้ชุมนุมก็ไม่ได้ยอมแพ้นะครับก็พากันตอบโต้โดยการทำระเบิดขวดบ้างหยิบมีดหยิบไม้หยิบก้อนหินอะไร ที่มันใช้ได้ก็มาตอบโต้นะครับบางทีก็ไปเผา สถานีตำรวจบ้างอะไรนะครับแล้วก็เหตุการณ์นี้นะฮะก็ ลุกลาม มาจนถึง วันที่สิบนะครับ วันที่สิบนี่ก็เป็นไฮไลท์อีกอย่างนึงก็คือตำรวจทหารขออภัยครับทหารบุกเข้าไปที่โรงพยาบาลกลางย่างกุ้งนะครับ กราดยิงสังหารพยาบาลและ แพทย์นะซึ่งกำลังรักษาผู้ได้รับบาดเจ็บจากการชุมนุมประท้วงอยู่นะครับส่วนทหารเนี่ย ก็บอกว่า มีการจับกลุ่มนะครับพวกที่ก่อจลาจลไปพันกว่าคนนะครับก็บอกว่าเป็นพวกที่ก่อเหตุจลาจลนะครับ ก็ไม่ได้พูดถึงว่าเออ มีการเข่นฆ่าทหารแพทย์พยาบาลเลยกันเลยนะครับ สรุปแล้วเหตุการณ์ในวันนั้นนะครับมีคนตายไป ประมาณทหารบอกนะครับทหารเมียนมาบอกเก้าสิบห้าคนบาดเจ็บสองร้อยสี่สิบคน แต่ว่า หลักฐานอย่าเรียกว่าหลักฐานเลยเรียกว่าการประเมินดีกว่าการประเมินของต่างชาตินะครับบอกว่าอาจจะ มีเสียชีวิตนะครับมีเสียชีวิตความทั้งเสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บนะครับประมาณหลักร้อยถึงหลักหมื่นเลยทีเดียว ซึ่งมันมันยัง ยืนยันกันไม่ได้แต่แต่คิดว่ามันก็หลักร้อยขึ้นไปนั่นแหละครับ เหตุการณ์ยังไม่จบนะครับแม้จะมีการล้อมล้อมล้อมปราบแล้วแล้วก็มีเหตุจลาจลเนี่ยไม่ได้หมายความว่าประชาชนจะยอมแพ้ก็ยังมีการตอบโต้มีการ ไล่จับแล้วก็สังหารประชาชนกันต่อไปจนกระทั่ง จู่ๆวันที่สิบสองสิงหาคม นะฮะ ผู้หลักผู้ใหญ่ในรัฐบาลก็ลาออกไปซะอย่างนั้นนะครับทำให้ทำให้ ผู้ชุมนุมประท้วงก็งงๆด้วยก็ดีใจด้วยว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ตั้ง รักษาการแทนขึ้นมาใหม่ซึ่งเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเป็นสายสายพิราบแล้วก็ ไม่ไม่สนับสนุนการใช้กำลังรุนแรงในการปราบนะครับ แล้วก็ มีความ ความหวังกันขึ้นมาว่าเออบางทีเดี๋ยวรัฐบาลทหารอาจจะล้มก็ได้แล้วก็ อาจจะมีการฟอร์มรัฐบาลที่เป็นประชาธิปไตยนะครับก็มีการ ออกมาแสดงตัวตนกันมากขึ้นของบรรดานักการเมืองซึ่งในช่วงรัฐบาลทหารเนี่ยถูกจับบ้างถูกปิดปากบ้างบางคนก็ ช่วยใช้เวลาช่วงนี้ออกมาแสดงพลังนะครับส่วนประชาชน ก็ยังยังไม่หยุดนะครับก็มีการแสดงพลังเป็นหลักแสนนะครับในบางพื้นที่นะครับอย่างมันดาเลนะครับ แล้วก็ในหัวเมืองในใน รัฐยะไข่ก็คือที่เมืองซิตเวก็มีออกมาถึง ห้าหมื่น หัวเมืองขนาดนี้ออกมา ห้าหมื่น แสดงว่าน่าจะออกมาทั้งเมืองเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ คนที่ออกมาชุมนุมก็เป็นกลุ่มคนทุกชนชั้นทุกวัยเช่นเดิมนะครับมันก็แสดงออกถึงว่า พลังประชาชนเมียนมาเนี่ยไม่ได้ยอมแพ้แม้ว่าจะมีความเปลี่ยนแปลงในรัฐบาลแม้ว่าจะมีการเข่นฆ่าสังหารกันตรงไปตรงมา ก็ยังไม่ยอมแพ้นะครับนักการเมือง ก็ออกมาเคลื่อนไหวกันนะครับ ว่าเอออาจจะมีการ ฟอร์มพรรคการเมืองตั้งพรรคใหม่ตั้งสภาที่มันเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นในขณะเดียวกันเนี่ย ก็มีการเกลี้ยกล่อมให้ทหาร นะฮะยอมที่จะวางอาวุธแล้วก็เข้ากับร่วมกับ ขบวนการประชาชนประชาประชาธิปไตยนะครับก็มีทหารบางคนเนี่ย ยอมที่จะเข้าร่วมกับกระบวนการประชาชนด้วยนะครับอย่างไรก็ตามการประท้วงก็ยัง ยังคงดำเนินต่อไปนะครับ ไม่หยุดนะครับมันลามไปจนกระทั่งถึง กลางเดือนกันยายนนะครับการประท้วงเนี่ย เมื่อมันมันนานๆเข้าเนี่ยนะครับมันเริ่มมันจะมักจะเริ่มเป๋ ในปีแปดแปดก็เช่นกันครับตอนแรกๆก็ประท้วงไล่รัฐบาลกันดีอยู่ตอนหลังๆเนี่ยมันเริ่มที่จะมีความปั่นป่วนกันมากขึ้นกลายเป็นการจลาจลนะครับ มี มีอ่า อ่ามีการเขาเรียกว่าเป็น looting นะฮะมีการ อ่าไม่ปฏิบัติตามกฎหมายอะไรทำนองนี้นะครับ ทำให้มันเปิดโอกาส นะครับ เปิดโอกาสให้ ทหารเนี่ยอาจจะกลับเข้ามาได้อีกครั้งหนึ่งนะไอ้เกิดไอ้เหตุจลาจลเนี่ยนะครับที่มันเว้นว่างไปตั้งแต่ กลางเดือนสิงหาคมจนถึงกลางเดือน ไม่ใช่การประท้วงเว้นว่างนะครับช่วงที่ทหารเว้นว่างไปนะครับตั้งแต่กลางเดือนสิงหาคมจนถึงกลางเดือนกันยายนเนี่ยนะครับมันทำให้การประท้วงเนี่ยมันเป็นจลาจลด้วยแล้วมันทำให้คนที่ออกมาประท้วงและประชาชนที่ออกมาแสดงพลังเนี่ยคิดว่าทหารเนี่ย ยอมแพ้แล้วนะครับคิดว่าพลังประชาชนเนี่ยสามารถเอาชนะทหารได้ ก็คือผมก็คิดว่าทหารเนี่ยก็ยอมรามือที่จะทำให้ประชาชนรู้สึกว่า เออ พวกเขาชนะทหารได้ทหารอ่อนแอกว่านะครับหรือไม่ก็อาจจะกำลังวางแผนอะไรสักอย่างซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับเป็นอย่างนั้นจริงๆ ก็คือ มีการยึดอำนาจในที่สุด นะครับโดย กองกำลังทหารอีกกลุ่มหนึ่งนะครับวันที่สิบแปด กันยายนหนึ่งเก้าแปดแปด สล็อกนะครับเขาเรียกว่ากลุ่มสล็อกนะครับ ก็ เข้ายึดอำนาจในวันนั้น แล้วก็ประกาศภาวะฉุกเฉินแล้วก็เริ่มใช้กำลังรุนแรงในการปราบ การประท้วงกับประชาชนอีกครั้งหนึ่งรุนแรงอาจจะรุนแรงกว่าเดิมด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะว่าในจนถึงช่วงปลายเดือนกันยายนเนี่ยมี ผู้เสียชีวิตประมาณ สามพัน คนนะครับแล้วก็บาดเจ็บล้มบาดเจ็บไปอีกไม่ทราบเท่าไหร่นะครับอาจจะมากกว่านั้น ในเฉพาะในกรุงย่างกุ้งเมืองเดียวนะครับมีผู้เสียชีวิตไป หนึ่งพัน คน รวมๆแล้วนะครับตลอดตลอดทั้งปี หนึ่งเก้าแปดแปด น่าจะมีผู้เสียชีวิตถึง หนึ่งหมื่น คนยังไม่นับที่สูญหายยังไม่นับที่บาดเจ็บและยังไม่นับที่หลบหนีไปเข้าร่วมกับกองทัพ ชนกลุ่มน้อยแล้วก็ หนีเข้ามาในประเทศไทย มาถึงจุดนี้แล้วนะครับก็เป็นการเล่าถึงอดีต หลายๆคนผมคาดว่าก็คงจะ เดาได้ว่า ในอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้นหลายอย่างมันเหมือนกับตอนนี้นะครับเหลืออย่างเดียวก็คือทหารยังไม่ออกมายิงแค่นั้นนะฮะสมมุติว่าทหารออกมายิงประชาชนพม่าก็ไม่ยอมอยู่แล้วนะครับไม่ยอมอยู่แล้วเหตุการณ์มันก็จะบานปลายลุกลามกันไปนะครับกินเวลานานหลายเดือน จนกระทั่งอาจจะมีการรัฐประหารซ้อนก็ได้ถ้าการทำรัฐประหารครั้งนี้ไม่เด็ดขาดพอนะครับ อย่าลืมว่าในกองทัพเมียนมาก็มันก็มี faction หรือกลุ่มต่างๆด้วยนะครับส่วนแต่ส่วนตัวผมคิดว่ามินอ่องหลายก็สามารถ ที่จะคุมได้นะครับหมายถึงว่าถ้ามองในแง่ถึงการควบคุมสถานการณ์นะครับถ้ามีการ จะใช้กำลังทหารกันจริงๆเนี่ยมินอ่องหลายก็สามารถควบคุมไม่ให้กองทัพ แตกแถวได้นะครับก็อย่างที่บอกไปว่า ตอนนี้ก็ยังไม่มีทหารออกมาร่วมแสดงพลังกับประชาชนเลยมีแต่ตำรวจนะครับไม่เหมือนปีแปดแปด มันก็อาจจะแสดงว่ามินอ่องหลายเนี่ยมีอำนาจในการสร้างเอกภาพในกองทัพพอสมควรในระดับหนึ่งนะครับซึ่งเราก็อาจจะต้องดูกันต่อไปว่าเขามีอำนาจนั้นจริงหรือเปล่านะครับ ถามว่า ถ้า กองทัพเมียนมาใช้กำลังรุนแรงขึ้น นะฮะแล้วก็ไม่ยอมคืนประชาธิปไตยให้ประชาชนสักทีเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับตอนนั้นนะครับ คนเมียนมาคิดว่า ประชาคมโลกจะต้อง ตัดหางปล่อยวัดทหารเมียนมาแน่นอนมันจะย่องมันจะต้องอยู่ไม่ได้นะครับ ยู เอ็น ก็ไม่เอาเพื่อนบ้านก็ไม่เอาญี่ปุ่นก็ถอนทุนเหมือนตอนนี้เลยนะครับ พวกทหารมันจะต้องอยู่ไม่ได้แน่นอนปรากฏว่านะครับ ทหารอยู่มาได้เป็นสิบปีสิบปีนะยี่สิบกว่าปีนะครับ คือทหารเมียนมาเนี่ย ลงจะใช้บทโหดแล้วก็โหดไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยสมมติถ้าโหดขึ้นมาจริงๆแล้ว ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเขาไม่แคร์หรอกครับว่าจะต้องปิดประเทศหรือต้องไป ไปโอ๋ใครนะครับ อย่างน้อยเนี่ยก็ผมคิดว่าเขาคงจะมีทางออกในเรื่องของกิจการระหว่างประเทศไปแล้วนะครับ แต่ ในใจหนึ่งผมก็คิดว่าการทำรัฐประหารเมียนมาครั้งนี้ก็ควรที่จะมีนวัตกรรมอะไรใหม่ๆขึ้นมาบ้างเพราะว่าการไปปราบประชาชนและฆ่าประชาชนเหมือนปีแปดแปดเนี่ยมันเป็นการกระทำที่ อย่าเรียกว่าป่าเถื่อนเลยไร้มนุษยธรรมแล้วก็ไม่ควรที่จะเกิดขึ้นในโลกของเราอีกแล้ว แต่นะครับอย่างไรก็ตามไม่มีอะไรที่ไม่เคยเกิดขึ้นซ้ำในโลกใบนี้นะครับสิ่งที่เราคาดว่ามันจะไม่เคยเกิดขึ้นมาแล้ว จะไม่เคยเกิดขึ้นอีกต่อไปเนี่ยมันก็เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งแล้วก็สองครั้งแล้วก็สามครั้งแล้วก็เกิดซ้ำๆไปนะครับเราจะคิดว่าโลกโซเชียลทุกวันนี้ มันจะไม่ทำให้เรากลับไปสู่โลกที่ไม่มีโซเชียลก็คือโลกที่ปิดหูปิดตาประชาชนได้ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับมันเกิดอะไรขึ้นก็ได้นะฮะตราบใดที่ โลกเรายังมีคนที่ยังคิดว่าอำนาจสามารถที่จะ บิดหรือว่าเปลี่ยนแปลงอะไรหรือว่าครอบงำอะไรได้ทุกอย่างโดยเฉพาะอำนาจที่อยู่ที่ปลายกระบอกปืนนะครับก็ทุกวันนี้เราก็มาคุยกันเรื่องอดีตแล้วที่จะชี้นำอนาคตก็แล้วกันมันอาจจะไม่เกิดขึ้นอย่างที่เรา ชี้นำก็ได้นะครับเพราะว่าเป็นการนำนำอดีตขึ้นมาศึกษาสถานการณ์ปัจจุบันแล้วก็ เชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นอย่างนี้หรือไม่มากกว่าที่จะบอกว่ามันจะต้องเป็นอย่างนั้นเหมือนปีแปดแปดนะครับแต่ ก็อยากจะบอกว่ามันมีอะไรคล้ายๆกันอยู่นะครับแล้วก็ผลที่ออกมาเนี่ย ถ้า ถ้าคล้ายกันเข้าไปอีกเนี่ยมันก็ยิ่งจะจะยิ่งเหมือนกันแล้วจะทำให้เราเนี่ยสามารถ เดาสถานการณ์ต่อไปได้แล้วว่า เราจะทำยังไงนะครับเรานี่คือคนไทยนี่แหละว่าเราจะรับมือยังไงเพราะว่า เมียนมาเป็นประเทศเพื่อนบ้านนะครับมันจะต้องกระทบต่อประเทศไทยแน่นอนอยู่แล้วถ้าเกิดความรุนแรงเกิดขึ้น เอาละครับ The Expert วันนี้กับผมกรกฤติฐานก็หมดเวลาลงเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ
The Expert วิเคราะห์เจาะโลกกับกรกฤต ดิษฐาน
This is PostToday Podcast.